สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ เมื่อสมัยเป็นเด็กอาตมาอยู่กับคุณยาย ตอนนั้นอาตมาไม่ได้สนใจเรื่องบุญกุศล และเรื่องพระเวสสันดรแต่ประการใด แต่คุณยายสนใจมากในเรื่องเทศคาถาพันและเทศมหาชาติ ฟังจบถือว่าได้บุญมาก คุณยายนิมนต์พระมาสามองค์ องค์หนึ่งเดินพระคาถาพันจบหนึ่งพัน อีกสององค์ ปุจฉาวิสัชนา แล้วว่าแลว่าทำนองด้วย ตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น ทุกรายการจบลงในวันนั้น ปีหนึ่งคุณยายต้องมีคาถาพันสองครั้ง อาตมาเป็นเด็กก็ไม่เข้าใจ ยายให้ฟังก็คอยรีบวิ่งไปเล่น ยายจึงเอาเชือกผูกขาไว้กับเสาให้จบหนึ่งพัน เลยฟังแย่เลย ฟังส่งเดชไม่รู้เรื่อง ตอนมาบวชจึงได้ทราบข้อเท็จจริง ได้ฟังเรื่องพระเวสสันดรจอมปราชญ์มีป่าหิมพานต์พอดีคุณยายมาสักไสอาตมาจึงได้บอกกับคุณยายว่า เรื่องพระเวสสันดรโกหก ไม่จริง ไม่ยอมรับและไม่ยอมเชื่อ คุณยายจึงได้เล่าให้ฟังว่า หลานเอ๋ย ตอนยายเป็นสาวๆ เคยทำปิ่นโตไปส่งหลวงพ่อช้าง หลวงพ่อช้างเคยไปป่าหิมพานต์ท่านได้สำเร็จฌานสมาบัติ เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดตึกราชา อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี ยายไปส่งปิ่นโตทุกวัน ท่านฉันข้าวเวลาเดียวอยู่ในป่าช้า วันหนึ่งไปพบแขกคนหนึ่งมาจากไหนไม่ทราบ ยายถามหลวงพ่อ ท่านบอกว่าแขกมันเหาะมาจากป่าหิมพานต์มาตกขาแข้งหักไปไม่ได้ ท่านจึงรักษาให้ยังอยู่ด้วยกันที่นี่ ยายก็รับฟัง เพราะยายยังเป็นรุ่นรุ่นสาวไปส่งปิ่นโตแทนยายชวด ในที่สุดแขกหายแล้วก็เล่าให้หลวงพ่อฟังว่า ตัวเขาเป็นโยคีเหาะมาจากป่าหิมพานต์เหาะมาสองคน คนหนึ่งสำเร็จฌานแต่แขกคนนี้สำเร็จประหลอดจากพระโยคีที่สำเร็จฌานทำประหลอดให้อมแล้วก็เหาะมาได้ พอดีเกิดมาเถียงกันเลยประหลอดหล่น แขกก็เลยตกขาหัก เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรนะ ผลสุดท้ายแขกก็อ้อนวอนหลวงพ่อช้างให้ไปส่งที่ป่าหิมพานต์และบอกว่าที่ป่าหิมพานต์สนุกสนาน มีผู้หญิงมีทั้งต้นมักกะลีผลอยู่ปากทางที่จะเข้าไปเฝ้าองค์พระเวสสันดรจอมปราชญ์ผู้มีปัญญาอยู่ที่ป่าหิมพานต์โน่น เลยเขาหิมาลัย สิบหก โยชน์แขกเล่าไว้ชัด หลวงพ่อช้างก็บอกว่าไม่อยากไปรู้ แต่แขกก็อ้อนวอนมาตามลำดับ ก็เสียอ้อนวอนแขกไม่ได้ แขกบอกว่าถ้าหลวงพ่อไปนะ ไปรับประเคนของใคร อย่าฉัน ถ้าฉันจะกลับไม่ได้แน่นอน ถ้าหลวงพ่อสำเร็จแค่ฌานสมาบัติไม่ให้ฉัน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ หลวงพ่อช้างบอกไม่ไป แขกบอกมีมักกะลีผล แขกก็คิดถึงบ้านในป่าหิมพานต์ของเขา ก็ให้ตำราประหลอด ขอให้หลวงพ่อช้างทำประหลอดให้ ใส่ปากอมก็เหินไปได้ หลวงพ่อช้างก็บอกว่าอย่างนั้นได้ ท่านสำเร็จฌานไปได้องค์เดียว แต่เอาแขกใส่ย่ามไปคงไม่ได้ ในที่สุดก็ให้ยายของอาตมาไปซื้อประหลอด ซื้อยาซัด อาตมายังได้ตำราไว้ณบัดนี้ ซัดประหลอดแล้วก็ไปส่งแขกที่ป่าหิมพานต์ไปพบมักกะลีผลก็มาเล่าให้ยายฟัง ตอนนั้นอาตมายังเป็นเด็ก เวลาต่อมายายอายุ เก้าสิบเก้า ก็ถึงแก่ความตาย อาตมาก็ฝังใจเรื่องนี้ตลอดมา เคยเห็นรูปที่เมเวทกกรเขียนไว้ที่ฝาผนังวัดพระปรางมุนี ที่อยู่ตำบลม่วงหมู่ อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี เขียนต้นมักกะลีผลเหมือนของจริงด้วย ใบเหมือนใบมะม่วง มีลูกพวงหนึ่งห้าผล แต่อาตมาก็เชื่อแน่ไม่ได้ว่าต้นไม้ออกลูกเป็นคน เสพสังวาสได้เหมือนคนเรา ก็ไม่ยอมเชื่อด้วยประการใดในเวลาต่อมาอาตมามาบวชจิตสำนึกเดิมมันยังนึกถึงเรื่องนี้อยู่ เพราะยายเล่าทุกวันเล่าละเอียดด้วย เพราะมีคาถาพันปีละสองครั้ง มีพระเทศปุจฉาวิสัชนาว่าทำนองด้วย ยายว่าได้ครบทั้งสิบสามกันตั้งแต่ทศพรถึงนครกัน ยายไม่ค่อยรู้หนังสือ แต่ว่าได้เพราะจำพระเทศได้ต่อมาพศสองพันห้าร้อยสิบห้า อาตมามาอยู่วัดอัมพวันแล้ว พอดีหม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยกับนายสัญญาธรรมศาสตร์นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในสมัยนั้นมานิมนต์อาตมาไปประชุมพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกที่ประเทศศรีลังกาไปตรงกับช่วงวันวิสาขบูชาพอดีอาตมาก็จดบันทึกหลักฐานว่าข้าพเจ้าจะไปประเทศศรีลังกานั้นจะไปที่ไหนบ้าง หนึ่ง ข้าพเจ้าฝังใจนักอยากจะขึ้นไปดูเขาศรีคิริยาที่พวกทมิฬหินชาติจับองค์พระมหากษัตริย์ขังไว้แล้วฆ่าพระเนนตายหมดทั้งศรีลังกานอกเหนือจากวงลังกาที่หนีเข้าป่าไปเท่านั้นพระมหากษัตริย์ก็กลับกู้พระนครมาได้จึงมีสุภราชสารตราส่งมายังกรุงสยามแห่งพระนครศรีอยุธยาได้ขอพระอุบาลีวงศ์ไปดำรงตำแหน่งสังฆนายกและเป็นสังฆราชแห่งประเทศศรีลังกาต่อจากสยามวงศรีอยุธยามีพระสังฆราชถึงสิบห้าพระองค์เรียกว่าสยามวงศ์มาจนทุกวันนี้ สอง ต้องการไปบูชาและนมัสการเวียนเทียนศรีมหาโพธิ์ที่นางศรีอมิตาลูกสาวของพระเจ้าอโศกมหาราชเอาไปจากอินเดียต้นเดิมเอามาปลูกไว้ที่ประเทศศรีลังกา สาม ต้องการไปทัศนศึกษาเกี่ยวกับวัดกรณีให้ทราบข่าวมาว่าสัมภารวัดกรณีได้ฆ่านายกรณีตายนางสิริมาโวทจึงได้เป็นนายกรัฐมนตรีแทนสามี สี่ ต้องการจะไปนมัสการพระเขี้ยวแก้วในวันวิสาขปุณณมี ดิถีเพนกลางเดือนหก และได้เข้าไปโดยอัศจรรย์ดลบันดาลหลายประการ แต่จะไม่ขอเล่าเรื่องนั้น ห้า ต้องการจะพิสูจน์ภาษาไทยจากไทยอาหม เป็นต้นว่าเขาพูดอย่างไร ใช้หนังสือหลักฐานอย่างไร ต้องการจะไปพิสูจน์ห้ารายการ ก็ได้ครบจบทั้งห้ารายการที่ตั้งใจอธิษฐานไปทุกประการ การเดินทางไปขึ้นเขาศรีคีริยา ไปพร้อมกันทั้งรถบัสประมาณ สามสิบ กว่าคน พอถึงตีนเขาศรีคีริยา หาคนขึ้นเขาไม่มี อาตมากับแม่เนื่องอิ่มสมบัติ อดีตเลขาของนายสัญญาธรรมศักดิ์ ตอนนั้นอายุ เจ็ดสิบ เศษแล้ว ก็พยายามขึ้นเขาไปกับอาตมา ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ในเวลาไม่ช้าก็ถึงยอดเขา แต่คนที่อยู่ในรถไม่มีใครขึ้นไปถึงยอดเขา มองตั้งแต่ยอดเขาศรีคีริยา ลงไปสู่ตีนเขา เห็นรถบัสเผ้ากล่องไม้ขีดเท่านั้น พอไปถึงยอดแล้ว อาตมาก็ไปพิสูจน์หลักฐานที่องค์พระมหากษัตริย์ อยู่ตรงนี้ที่ทมิฬหินชาติฆ่าพระเนนตาย เมื่อสมัยการครั้งหนึ่ง คือสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็ได้กฎแห่งกรรมข้อหนึ่งที่พิจารณาได้ว่า ตอนนั้นศรีลังกานำพระพุทธศาสนามาสู่สุโขทัยราชธานี เอามาเผยแผ่ในประเทศไทยเป็นกฎแห่งกรรม หลังจากที่เขาหมดศาสนา พระเณรไม่มีแล้ว เขาต้องขอต้นทุนเดิมเอาไปต่อ คือพระอุบาลีวงศ์เป็นสยามวงศ์มาจนบัดนี้ อันนี้เป็นกฎแห่งกรรมที่ติดตามมา อาตมากับแม่เนื่องอิ่มสมบัติก็นั่งภาวนากัน อาตมาเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ ปวดปัสสาวะเป็นกำลัง จะทำอย่างไร ส้วมก็ไม่มี แม่เนื่องชี้ทางบอกว่า ลงไปทางนี้เป็นป่า อาตมาก็ลงเรื่อยไป เผลอไปเผลอมาเข้าไปในถ้ำ ไปเจอพระสิงห์โหลนหนวดครารุงรัง ห่มผ้าสีดำ นั่งเจริญกรรมฐานภาวนาอยู่ในถ้ำ เป็นเรื่องที่จะต้องพบมักกะลีผลต่อไป ฉากมักกะลีผลก็เปิดออกมา อาตมายกมือไหว้ ท่านก็ส่งภาษาสิงโหลต่ออาตมา อาตมาก็เรียนเก่ง เพราะเก่งไปในทางภาษาเดา เดาถูกทั้งนั้น ท่านก็ชี้ไปที่ฝาผนังถ้ำ เราก็เหลียวไปดู พบสีกา สวยโสภาน่าทัศนาชม พอเห็นเข้าแล้ว หอมกรุ่นรุมจมูก เหมือนน้ำอบฝรั่งขวดละ สามพัน บาท แต่มันหอมมากทีเดียว อาตมาก็ครุ่นคิดอยู่ในใจว่า พระองค์นี้แย่มาก ไม่น่าจะเอาสีกามาไว้ในถ้ำในชุดวันเกิด ไม่มีผ้านุ่งแต่ประการใด มองแล้วเหลียวซ้ายแลขวา ไม่ได้พูดจาประการใด ท่านก็เอ่ยเผยวาจาออกมาครั้งหนึ่งเป็นภาษาสิงโหล บอกว่าพระคุณเจ้าพิจารณาดูด้วยวรญาณเราก็ได้ตำราของเราตาดูหูฟังปากนิ่งแม่จวนจะเอาปากออกมาแล้วว่าจะตำหนิพระองค์นี้ลักษณะของมักกะลีผลผลโตเท่าหญิงสาวอายุสิบหกปีอาตมาก็พิจารณาดูด้วยวรญาณคลานเข้าไปใกล้ๆดูแล้วสวยมากคิ้วต่อคอปล้องลักษณะการทำให้เราคิดพิจารณาต่อไปว่านิ้วทำไมเสมอกันแต่เรียวไม่เท่ากันเหมือนนิ้วของเรานิ้วโป้งเห็นชัดยาวเท่าหัวข้อและเล็บยาวและคอเป็นปล้องสามปล้องไม่มีไหปลาร้าอวบเต็มหมดลักษณะอาการทั้งหมดสวยมากไม่ได้นุ่งผ้าตาใหญ่สีดำกระเป็นสีทองสีขาวเป็นสีฟ้าเนื้อหนังเหมือนผลมะปรางผมเป็นสีทองเหมือนฝรั่งดูไปดูมาก็เห็นหัวขั้วเหมือนลูกมังคุดผมยาวอาตมาก็ได้ความเลยเราเคยทราบเรื่องมักกะลีผลมาแต่เดิมทีมันฝังอยู่ในจิตใจแต่ก็ไม่รับรองแห่งการเชื่อถือแต่ประการใดจะจับดูก็เกรงใจพระถ้าไม่มีพระต้องบีบดูว่ามันมีกระดูกหรือเปล่าไม่มีกระดูกเหมือนลูกโป่งแต่ไม่ได้บีบดูนะวันหลังได้บีบดูเพราะมาอยู่ที่วัดนี้แต่ไม่ใช่ตัวนั้นมือเท้าสวยมากไม่มีเส้นเลยมันจะเต่งตึงหมดเสมอกันข้อจะเรียวเท่ากันดูลักษณะการสวยงามมากเป็นดอกไม้แต่จะหนักเบาแค่ไหนตอนตัวโตๆไม่ได้ยกดูและอาการสามสิบสองปกติเหมือนมนุษย์ธรรมดาแต่ฐานผิดมนุษย์ธรรมดานิดหน่อยลักษณะการเท่ากับเด็กหญิงอายุสิบหกสูงต่ำประมาณนั้นอาตมาก็มากราบไหว้พระดูท่าทางท่านอาวุโสคงจะแก่กว่าเราแน่ท่านก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าท่านได้มาจากป่าหิมพานต์ป่าที่อยู่รอบภูเขาหิมาลัยอยู่ทางทิศเหนือของประเทศอินเดียจากพจนานุกรมฉบับประมวลศัพท์โดยพระเทพเวทีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกอาตมาก็เดาว่าองค์นี้ต้องสำเร็จฌานสมาบัติท่านก็เริ่มเล่าประวัติตรงกับที่หลวงพ่อช้างได้เล่าให้ยายฟังทุกประการว่าสมัยก่อนพุทธดีถวายจุลแก่นจันทร์แก่พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธะอธิษฐานว่าขอให้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นพุทธมารดาของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตท่านได้ให้พลันว่าดูก่อนน้องหญิงเธอต้องการทุกสิ่งอันใดขอให้สำเร็จในสิ่งนั้นให้พลันสั้นๆว่าอิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ
จุลแก่นจันทร์เป็นของหอมในสมัยนั้น ราคาไม่แพงแต่คุณภาพสูง ใช้สำหรับองค์พระมหากษัตริย์ ท่านเล่าให้ฟังมันก็ใกล้ความจริงที่เราได้ฟังมา เป็นเวลาหลายหมื่นปีแล้วเฉพาะเรื่องพระเวสสันดรนี้ไม่ใช่ สองพัน ปีนะ ผุสดีได้รับพรันจึงตรงไปเป็นเอกอัครมเหสีสักกรินเทวราช หมดพรันพระนิปสีแค่นั้น พระอินทร์ได้ทราบว่าเอกอัครมเหสีผุสดีต้องการเป็นพุทธมารดา ใกล้เวลาจะจุติจึงได้ให้โอกาสเอกอัครมเหสีรีบขอพรันมาณบัดนี้ ต่อพรันไปผุสดีก็ขอพรันสิบประการที่จะเล่ามีข้อเดียวคือ ต้องการมีบุตรชายโสภาเต็มไปด้วยบุญวาสนา อันนี้ต่อพรานของแม่ให้เป็นพุทธมารดาแน่ ก็จุติลงไปชื่อนี้ตามเดิม เป็นเอกอัครมเหสีของพระเจ้ากรุงสัญชัยตามลำดับ ร้อนถึงสักกรินเทวราชส่งทิพยเนตรทิพยกันทราบความว่าผุสดีที่จุติไปนั้นยังไม่มีพระราชโอรส จึงได้ขออัญเชิญพระโพธิสัตว์เข้าสู่คลันของผุสดีต่อไป พอสู่คลันเสร็จแล้ว พระอินทร์ก็เตรียมการเนรมิตพระบรรณศาลาที่สี่กษัตริย์จะไปบำเพ็ญพรตเป็นดาบสในป่าหิมพานต์และต้องการเนรมิตต้นมักกะลีผล สิบหก ต้นต่อไป พร้อมกับบรรณศาลาไม่ใช่ต้นไม้ธรรมชาติ ด้วยเหตุผลสองประการคือ หนึ่ง พวกโยคีลามกสกปรก คนทัน วิทยาธรที่วุ่นวายกันในป่าหิมพานต์มาหลายหมื่นปีแล้วนั้น ได้เสพสังวาสชมมักกะลีผลแล้ว จะสลบสลายสี่เดือน จะไปนิพพานไม่ได้ เป็นช่องทางปริศนาธรรมของกามคุณทั้งห้า สอง ต้องการให้พระนางมัทรีออกป่าไปเก็บผลไม้ได้อย่างดี ไม่มีใครรบกวนแต่ประการใด พวกลามกสกปรกก็หลงไหลชัยชรที่มักกะลีผลสิบหกตน มีใจความว่าอย่างนั้นเป็นหลักสำคัญ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ มักกะลีผลจะออกดอกไม่ถูกต้องตามฤดูกาล ถึงเวลาพระนางมัทรีจะออกป่า ก็ออกดอกกันมาพวงหนึ่ง มีห้าคน มันจะมีบาน หุบออกมาแล้วสามวัน มีประจำเดือน เกสรบานเต็มต้น แปลว่าเป็นสาวเต็มตัวแล้ว และมักกะลีผลนี้จะร้องรำทำเพลง ตอนเช้าถึงเย็น คนทันวิทยาธรก็มาเสพสังวาส โยคีสำเร็จฌานก็มาเสพสังวาส แล้วสลบใสฌานก็เสื่อม พวกที่ยังไม่ได้ฌานก็มาคอยโคนต้น เก็บเอามักกะลีผลตอนหล่น หมดอายุภายในเจ็ดวันพอเจ็ดวันแล้ว มักกะลีผลจะหมดอายุหล่นพร้อมกันทั้งหมด พวงหนึ่งมีห้าคน ผู้หญิงทั้งนั้น ท่านเล่าอย่างนี้ก็ตรงตามที่หลวงพ่อช้างเล่าให้ยายฟังพอดี
ทำให้สำนึกเดิมมาเปิดรับพอดีตรงกันอย่างนี้เป็นต้นอาตมาก็รับฟังต่อไปว่ามักกะลีผลออกดอกมาแล้วเจ็ดราตรีหมดสภาพหล่นจากต้นไปแล้วมันก็ตายลืมตาตาโตเหมือนลูกไข่คิ้วโก่งยังเขียนได้สี่สิบห้าองศาจริงๆจมูกโด่งพอโค้งจากจมูกเป็นวงพระจันทร์ไปเหมือนพระพุทธรูปปางสุโขทัยฉะนั้นไม่ใช่ชนกันแน่ท่านเล่าต่อไปว่าท่านสำเร็จฌานสมาบัติไปป่าหิมพานต์ก็ไปเก็บมาด้วยฌานแล้วท่านก็เอามาดูพิจารณาพอดีเรามีบุญวาสนาไปพบเข้าพอดีด้วยปวดปัสสาวะอาตมาก็บอกแม่เนื่องอิ่มสมบัติเป็นพยานหลักฐานด้วยกันบัดนี้ถึงแก่ชีวาวายไปแล้วอาตมาได้เคล็ดลับจากพระสิงหนหลายประการก็ขออธิษฐานต่อหน้าพระสิงหนว่าข้าพระเจ้ามีบุญวาสนาประการใดขอให้ข้าพระเจ้าไปพบในประเทศไทยให้จงได้แล้วท่านก็บอกเคล็ดลับในเรื่องปฏิบัติธรรมกรรมฐานไว้อีกหลายประการต้องการพบใครต้องการโทรจิตอย่างไรแต่จะไม่พูดในที่ประชุมนี้เพราะไม่มีใครถามพอกลับมาประเทศไทยอยู่มาหลายปีก็ได้พบมักกะลีผลวัดหนึ่งอยู่กลางทุ่งในเขตจังหวัดลพบุรีมีชายนายหนึ่งเหม็นสาบเหม็นสางหิ้วย่ามละวะมาถึงวัดนั้นมากราบไหว้สมภารและเจรจาถวายสมภารว่าข้าพระเจ้าเดินทางมาไกลจะเดินทางกลับบ้านก็ไกลขอพักผ่อนที่วัดนี้สักเจ็ดราตรีท่านสมภารเห็นว่าตาเฒ่าคนนี้เหม็นสาบเหม็นสางก็จริงแต่พูดจาคมคายดีก็อนุญาตให้พักได้เจ็ดวันไม่เป็นไรแต่ทายกค้านว่าคนนี้อย่าให้พักคงเป็นขี้ยาติดเหล้าเมากัญชากลัวจะลักของที่วัดสมภารก็ให้พักวันนั้นเขาทำบุญกันสมภารก็บอกให้โยมหาข้าวปลาอาหารมาให้คนที่มาขอพักญาติโยมไม่เห็นด้วยสมภารก็เอาสำรับไปให้ทานทุกวันเวลาครบเจ็ดวันก็ขอลาสมภารเดินทางกลับสมภารก็ไปส่งหลังวัดเพราะวัดนี้มีทุ่งนากว้างใหญ่ตาเฒ่าก็กล่าวว่าท่านสมภารมีอัธยาศัยดีมากผมเดินทางมาก็ไม่มีอะไรขอฝากของขวัญไว้ขอกราบเรียนว่าถ้าจะทำอะไรก็ทำภายในสี่ปีให้เรียบร้อยท่านจะต้องจากวัดนี้อย่างแน่นอนบอกแล้วก็มอบย่ามละวะให้แก่สมภารสมภารก็ไม่ทราบว่าอะไรตาเฒ่าก็ขอลาเดินทางต่อไปสมภารคลี่ย่ามออกมาก็มีหนังสือตัวขอมบอกเหตุการณ์ว่ามักกะลีผลทั้งสองผลนี้ข้าพระเจ้าได้มาจากป่าหิมพานต์เป็นของฝากของขวัญให้สมภารไว้ที่นี่และบอกเหตุการณ์ไว้ในหนังสือนั่นอีก สองถึงสาม บรรทัดสมภารเห็นว่าเป็นของอัศจรรย์ก็เรียกโยมในวัดออกมาให้รีบตามตาเฒ่าไปพอตามออกมาตาเฒ่าก็หายไป ที่นอนที่เหม็นนั้นกลายเป็นควันธูปควันเทียน น้ำมันจันทร์หอมอบวัด ต่อมาสมภารก็สร้างกุฏิกรรมฐานสี่ปี ก็ถึงแก่มรณาภาพตามที่ตาเท่าบอก สมภารนี้ท่านบวชสองหน หนที่หนึ่งบวชแล้วสึกไป มีลูกแล้วบวชใหม่ อาตมาก็เลี้ยงลูกท่านไว้ ตอนที่อยู่วัดให้เรียนหนังสือและให้บวชเรียนแต่งครอบครัวให้เสร็จ ลูกก็ไปทำศพหลวงพ่อเขาทำศพเสร็จแล้ว ลูกชายก็มอบของนี้ให้แก่ลูกชายเขามา ลูกชายก็นำมาฝากอาตมาไว้ รวมทั้งหมด แปด ปี ยังใหญ่อยู่ อาตมาก็ไม่เคยบอกใคร เพราะเรารู้เหตุการณ์จากที่ศรีลังกาแล้ว ตามที่พระสิงหนได้บอกเล่า อาตมาก็เก็บไว้ พอดีไปบรรยายธรรมะที่ตึกสว ชั้นสองที่วัดบวร ในรายการของคนพ้นโลก นักศึกษากับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ปลดเกษียณก็ลุกถามปัญหากัน นักศึกษาก็ถามว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม อาตมาก็ตอบด้วยเหตุผล ถามว่าป่าหิมพานต์มีจริงไหม อาตมาก็ตอบด้วยเหตุผล ซักเรื่อยไปถึงป่าหิมพานต์เข้าในต้นมักกะลีผล ก็ลืมตาบอกมักกะลีผลเป็นอย่างนั้นนั้น นักศึกษาถามว่าท่านมีหรือจึงพูดถูก บอกมีสิเลยเขาตามมาดูกัน จึงได้เกิดดังขึ้น มักกะลีผลลูกใหญ่ๆ ก็ย่อส่วนลงไปไม่เหมือนคน มันเป็นดอกไม้ มันก็เหี่ยวลงไป ย่อส่วนลงไปตามลำดับ อภินิหารมักกะลีผล สำหรับมักกะลีผลมีอภินิหารสองประการ อาตมาเก็บไว้ก็ร่ำลือกันมากมาย คุณนายโสภาเป็นภรรยาของท่านนายอำเภอจังหวัดจันทบุรี เป็นลูกศิษย์กรรมฐานที่วัดนี้ เขารู้เรื่องนี้ดี พร้อมกับนายแพทย์หลายนาย บ้านคุณนายโสภาต้องการทำบุญบ้านที่เขตจังหวัดจันทบุรีกับระยองต่อกัน นิมนต์อาตมาไปฉันเพล นายแพทย์บอกว่ากรุณาเอามักกะลีผลไปด้วย ผมจะวิจัย เพราะมาวัดไม่เคยพบท่าน ก็ตกลง อาตมาก็คิดว่าจะไปดีหรือไม่ดี ก็ตกลงว่าไป เอามักกะลีผลใส่พาน เอาผ้าขาวห่อใส่รถ ก็ออกจากวัดอัมพวันหนึ่งโมงเช้า พอนั่งรถแล้วหลับไปเลย ถึงจังหวัดระยองสองโมงเช้าหนึ่งชั่วโมงถึงบ้านเจ้าภาพ รออีกตั้งหลายชั่วโมงสวดมนต์ฉันเพล นี่มันเรื่องอัศจรรย์
เรื่องที่สองโยมชาญกระสีที่ผา พบเรื่องนี้แล้วก็บอกว่า ผมทำบุญวันเกิดที่วัดศรีบุญเรืองกรุงเทพ ถ้ากระไรเอามักกะลีผลไปด้วย ลูกผมกลับจากอเมริกาขอดูหน่อย ตกลงอาตมาก็ใส่ย่ามเดินทานไป ไปถึงวัดศรีบุญเรืองก็มีท่านเจ้าคุณหลายท่านที่มานั่งอยู่กุฏิสมภารแต่ไม่มีใครทราบ ทราบแต่โยมชาญกระสีที่พาคนเดียว ไปนั่งสักพักหนึ่งมีเสียงประหลาดดังออกจากย่ามอาตมา เป็นเพลงร้องเพราะ สมภารวัดนั้นได้ยินคนเดียวคือ พระครูศรีปริยติคุณ ถามว่าหลวงพ่อเอาเทปมาด้วยเหรอแหมร้องเพราะจังอยากดูหน่อย
อาตมาบอก เทปที่ไหนเล่า ผมไม่ใช่พระมีเทป ไม่ยอมเชื่อ อาตมาก็ว่านี่ยังไงกัน ก็พยายามเก็บ สมภารก็จะมาขอดูย่าม พอดีเกิดอัศจรรย์ อาตมาปวดท้องจะต้องไปถ่าย อาตมาก็เอาย่ามไปด้วย สมภารบอกว่าอย่าเอาย่ามไปส้วมอยู่ไกล เอาไว้นี่แหละ อาตมาก็ลืมไปเอาย่ามไว้ ก็เดินไปถ่าย สมภารก็เกิดไปงัดย่ามมา เพราะเพลงมันร้องเพราะเลยเปิดมา ผลสุดท้ายก็นั่งเป็นกลุ่มเลย ก็โทรศัพท์ไปทางบ้านให้มากันใหญ่เลย วันนั้นไม่ได้สวดมนต์ทำบุญวันเกิด เจ้าคูณวัด วัดป่าโมก เจ้าคูณหลายเจ้าคุณ ท่านก็ไม่เคยเห็น วันนั้นดูกันจนค่ำมีอัศจรรย์อย่างนั้น ขอสรุปไว้ เวลาต่อมาก็หมดละลายไปในที่สุด อธิษฐานจากประเทศศรีลังกามาสู่ประเทศไทย มาได้นะ ดังที่กล่าวแล้ว โดยวิธีนี้จบเรื่องมักกะลีผลไว้เท่านี้ หมดอายุพระพุทธศาสนา หนึ่ง. ต้นมักกะลีผลโดยเนรมิตกับบรรณศาลาจะหายวับไปกับตา สอง. พระบรมธาตุจะมีฐานบอกไว้ชัด คนที่ไม่มีประสบการณ์เขาจะไม่เชื่อ คนที่เห็นมากับตา รู้มาอย่างนี้ก็ต้องยอมรับเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์คนอื่นคงจะไม่เชื่อแน่ เพราะไม่เคยเห็น อาตมาถ้าไม่เห็นก็ยังไม่เชื่อ แล้วก็เอาดินมาสามห่อที่ประเทศศรีลังกา กลับมาก็กลายเป็นพระธาตุ นายแพทย์ศิริราชขอผ่าดูก็เป็นไส้คนทั้งหมด ผ่าแล้วเอากล้องใหญ่ถ่าย มีหัวใจ มีไส้ปอดพุง เป็นคนเสียหมด เวลาหกโมงเช้ามันจะเริ่มบาน พอหกโมงเย็นจะหุบ มีกลีบเหมือนกลีบบัว ก็จะหุบเอาห้าคนเข้าไว้ และเช้าบานขึ้น เจ็ดวันหล่นหมด หล่นไม่หลับตา ลืมตาแจ๋วเลย มักกะลีผล ปัจจุบันประจำอยู่ที่วัดพระปรางมุนี จังหวัดสิงห์บุรี